สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าจะแบบโดนใจหลาย ๆ คนเลยในยุคนี้ ก็คือทำยังไงให้เราจดจ่อได้ ในเมื่อแบบโอ้โหทุกอย่างรอบตัวมันดึงความสนใจเราไปหมดเลย ที่เขาเรียกว่ายุคเศรษฐกิจแห่งความสนใจอะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นยุคที่แบบว่าสิ่งเร้ามันเยอะจริง
แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากสมาธิ พลังสร้างความสำเร็จในยุคดิจิตอลนะครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมสมาธิมันถึงเอ่อสำคัญขนาดนั้น แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง
ๆ อือหือ น่าสนใจมากค่ะ
ผมว่าหลายคนนะคงรู้สึกคล้ายๆกัน คือวันวันๆหนึ่งเนี่ยยุ่งมากเลย แต่พอกลับมาดู เอ๊ะทำไมงานมันไม่ค่อยเดิน หรือได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
จริงค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ชี้เลยนะคะว่าสมาธิเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบมีใจจดจ่อเฉยๆนะ แต่มันอาจจะเป็นปัจจัยที่แบบชี้วัดความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวได้เลยในโลกยุคนี้ค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยครับ โดยเฉพาะที่บอกว่าสมาธิอาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ซะอีก ในแหล่งข้อมูลเขาพูดถึงแนวคิด งานลึกหรือ Deep Work ของ Cal Newport อันนี้มันต่างจากงานทั่วไปยังไงเหรอครับ
อ๋อค่ะ คือเขาแบ่งงานเป็น สอง แบบหลักๆ เลยนะคะ แบบแรกคืองานตื้น shallow work อันนี้ก็คืองานที่เราทำได้เรื่อยๆ แม้จะมีอะไรกวนใจบ้างนิดหน่อย ไม่ต้องใช้สมาธิเต็มร้อย เช่นเอ่อตอบอีเมลทั่วไป จัดตารางนัดหมายง่าย ๆ อะไรแบบนี้ ซึ่งงานพวกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนยุ่งตลอดเวลา แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วมันสร้างคุณค่าเพิ่มได้ไม่มากเท่าไหร่ หรือแบบใครๆ ก็อาจจะทำแทนได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นงานลึกหรือ Deep Work ก็คือตรงกันข้ามเลย ต้องใช้สมาธิแบบสูงมากๆ ปลอดจากสิ่งรบกวน เพื่อจะสร้างผลงานที่แบบมีคุณภาพจริง ๆ ลอกเลียนแบบยากๆ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น วางแผนกลยุทธ์ คิดอะไรใหม่ ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะที่มันซับซ้อนซ้อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วจุดที่แบบน่าทึ่งมากๆ จากแหล่งข้อมูลนะคะ คือเขาบอกว่าแค่เราทำงานลึกได้จริง ๆ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ย ก็อาจจะสร้างผลลัพธ์ที่มันมีความหมายได้มากกว่าการทำงานตื้นๆ ติดต่อกันหลาย ๆ ชั่วโมงซะอีก
โห จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ซึ่งมันก็จะสวนทางกับความรู้สึกยุ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดว่าคือความก้าวหน้า เหมือนที่เขาอุปมาเรื่องแว่นขยายอะนะคะ นึกออกไหมคะ
อ๋อ แว่นขยายรวมแสงอาทิตย์
ใช่ใช่ค่ะ สมาธิก็เหมือนการรวมพลังความคิดไปที่จุดจุดๆเดียวทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ หรือแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนได้ เหมือนแว่นขยายรวมแสงอาทิตย์จนจุดไฟติดได้เลย
อื้อหือเห็นภาพชัดเลยครับ ฟังดูแล้วมันเป็นทักษะที่แบบต้องสร้างต้องปกป้องมันอย่างจริงจังเลยนะในยุคนี้ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มลงมือทำจริงๆล่ะครับ จะเริ่มยังไงดี แหล่งข้อมูลมีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ เขาแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ เลยนะคะ คือเกมรับหรือการปกป้องสมาธิของเราไม่ให้ถูกรบกวน กับอีกส่วนคือเกมรุก ก็คือการฝึกฝนสมาธิให้แข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ เกมรับกับเกมรุก น่าสนใจครับ
ค่ะ ในส่วนของเกมรับเนี่ยก็จะเน้นไปที่การควบคุมสภาพแวดล้อมรอบตัวเราก่อนเลย เช่นเอ่อจัดโต๊ะทำงานให้มันโล่งๆ ไม่มีอะไรรกรัง หามุมสงบสงบๆหรือบางคนอาจจะใช้หูฟังตัดเสียงรบกวนไปเลยก็ได้ค่ะ
เรื่องสภาพแวดล้อมนี่พอเข้าใจได้ครับ แต่แต่ในโลกดิจิตอลนี่สิ ตัวการสำคัญเลย พวกมือถือคอมพิวเตอร์
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่ เพราะงั้นเกมรับที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ การจัดการกับโลกดิจิทัลนี่แหละ เช่น การปิดแจ้งเตือนหรือ notification ที่ไม่จำเป็นจริง ๆ บนมือถือหรือคอมพิวเตอร์
ปิดไปเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างน้อยก็ปิดเป็นช่วง ๆ ที่เราต้องการสมาธิจริง ๆ แล้วก็กำหนดเวลาไปเลยว่าจะเช็คอีเมลหรือโซเชียลมีเดียตอนไหนบ้าง เป็นรอบ ๆ ไป ไม่ใช่แบบเด้งตุ๊บตอบปั๊บทุกครั้ง
อืมอืมก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ
และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสื่อสารกับคนรอบข้างค่ะ บอกเขาไปเลยว่าช่วงเวลานี้เราขอโฟกัสนะ ขอเวลาทำงานที่ต้องการสมาธิจริง
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญเนอะ การบอกให้คนอื่นรู้
ๆ ค่ะ
โอเคครับ เรื่องการตั้งรับหรือเกมรับนี่พอเข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก แต่ถ้าเราอยากจะแบบบุกกลับไปบ้าง สร้างสมาธิให้มันแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ จังๆ มีวิธีไหนที่แหล่งข้อมูลแนะนำบ้างครับสำหรับเกมรุก
มีค่ะ ในส่วนของเกมรุกหรือการฝึกกล้ามเนื้อสมาธินี่นะคะ แหล่งข้อมูลก็แนะนำเทคนิคที่น่าสนใจหลายอย่างเลย เช่น เทคนิค Pomodoro เคยได้ยินไหมคะ
Pomodoro ที่เป็นมะเขือเทศน่ะเหรอครับ
ค่ะค่ะใช่เลย เทคนิคจับเวลารูปมะเขือเทศ คือตั้งใจทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พักสั้น ๆ ห้า นาที ทำแบบนี้ซ้ำไปเป็นรอบๆ มันช่วยฝึกการจดจ่อเป็นห้วงสั้น ๆ ได้ดี แล้วก็ป้องกันอาการ burnout หรือหมดไฟได้ด้วยค่ะ
เอ๊ะ แต่เทคนิคแบบนี้มันจะเหมาะกับงานทุกประเภทจริงๆเหรอครับ คือถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดต่อเนื่องยาวๆหน่อย การหยุดทุก ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันจะไม่ขัดจังหวะหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อันนี้แหล่งข้อมูลก็ชี้เหมือนกันว่า Pomodoro เนี่ยเหมาะมากกับงานที่มันแบ่งย่อยเป็นส่วนๆได้ หรือเป็นงานที่ต้องใช้แรงจูงใจสูงในการเริ่มต้นแบบให้มันเริ่มได้ง่าย ๆ แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องการสมาธิต่อเนื่องยาวๆ จริง ๆ อย่างเช่นเอ่อเขียนโค้ด หรือว่าออกแบบงานที่ซับซ้อนอาจจะต้องปรับใช้ค่ะ เช่น เพิ่มช่วงเวลาทำงานให้นานขึ้น อาจจะเป็น ห้าสิบ นาที พัก สิบ นาที หรือใช้เทคนิคอื่นไปเลย
อ๋อ มีเทคนิคอื่นด้วย
ค่ะ เช่นการกำหนดช่วงเวลาทำงานแบบบล็อกเวลาหรือ time blocking ไปเลย คือล็อกเวลาไว้เลยว่าจะทำเรื่องนี้กี่ชั่วโมง แล้วก็ทำยาวไปเลยจนหมดเวลาหรือจนกว่าจะถึงจุดพักที่เรากำหนดไว้เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ปรับตามความเหมาะสมของงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเทคนิคอื่นอีกในเกมรุกนะคะ
ครับ
ก็คือการทำงานทีละอย่างหรือ single tasking อย่างแท้จริงเลยค่ะ คือเลิกพยายามทำ multitasking หรือทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันไปเลย
เอาทำไมล่ะครับ เหมือนจะเก่งออกทำได้หลายอย่าง
จริง ๆ แล้วสมองเรามันไม่ได้ทำหลายอย่างพร้อมกันได้จริง ๆ หรอกค่ะ มันแค่สลับงานไปมาเร็วมาก ๆ เฉย ๆ ซึ่งผลก็คือประสิทธิภาพโดยรวมมันลดลง แล้วเราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ จริงด้วยแฮะ นึกว่าทำได้เยอะ ที่ไหนได้สลับไปมาจนเหนื่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำคือการฝึกสติหรือ mindfulness ง่าย ๆ เลยค่ะ วันละแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ แค่นั่งเงียบๆ สังเกตลมหายใจตัวเอง พอมันเริ่มคิดเรื่องอื่น รู้ตัวก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ
แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะ การฝึกแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันเปรียบเหมือนการยกเวทให้สมองส่วนที่ควบคุมสมาธิเลยนะคะทำให้เราควบคุมความคิดตัวเองได้ดีขึ้น
โห ฝึกสติ ห้า นาทีเหมือนยกเวทให้สมอง น่าสนใจมากครับ พอมาคิดคิดดูแล้วเนี่ย สมาธิมันไม่ได้สำคัญแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับเนี่ย น่าจะส่งผลกับชีวิตด้านอื่น ๆ ด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนเลยค่ะ อันนี้แหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำมาก ๆ เลย สมาธิเนี่ยมันช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีขึ้นจริง ๆ ซึ่งมันส่งผลต่อคุณภาพความสัมพันธ์ของเราได้เลยนะคะ อย่างเช่นการฟัง ฟังใครสักคนอย่างตั้งใจจริง ๆ โดยไม่คิดเรื่องอื่น หรือการรับรู้สิ่งรอบตัว เช่นการดื่มด่ำกับรสชาติอาหารจริง ๆ ไม่ใช่กินไปเล่นมือถือไป
อืม จริงด้วย
หรือแม้แต่ความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ จากการทำกิจกรรมที่เราชอบจริง ๆ การมีสมาธิเนี่ยมันช่วยให้เราสัมผัสกับประสบการณ์ในชีวิตได้แบบเต็มที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ กับความรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายแล้วก็มีความสุขมากขึ้น
โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยครับ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ความสุขในชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ เพราะงั้นถ้าจะลองนำไปปรับใช้นะคะ อาจจะเริ่มง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ ลองเลือกเทคนิคเกมรับที่คิดว่าเออ อันนี้เราน่าจะทำได้จริงสักหนึ่งอย่าง แล้วก็เลือกเกมรุกอีกหนึ่งอย่าง ลองทำต่อเนื่องสักสัปดาห์หนึ่งดูก่อน แล้วลองสังเกตดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในชีวิตประจำวัน หรือในความรู้สึกต่อเป้าหมายของเราค่ะ
เป็นข้อเสนอที่ดีมาก ๆ เลยครับ ไม่ต้องหักโหมเนาะ ลองทีละอย่าง
ค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป
สุดท้ายเนี่ยเออดูเหมือนว่าในโลกที่ทุกอย่างมันพยายามจะดึงความสนใจเราไปหมดเนี่ย คนที่สามารถควบคุมแล้วก็ฝึกฝนสมาธิของตัวเองได้ น่าจะเป็นคนที่มีแต้มต่อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการกำหนดทิศทางชีวิตแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองได้อย่างแท้จริงเลย